อันนี้คือสบู่แผ่นๆเหมือนกระดาษนะคะตอนนี้มีสองกลิ่นคือสีชมพูคือตอนแสงไฟที่เป็นสีเหลือง สีชมพูเป็นกลิ่นซากุระส่วนสีขาวเป็นแบบ normal นะคะ แล้วก็อันนี้หินขัดส้นตีนค่ะหินขัดส้นตีน อันหนึ่งประมาณ60 บาท อันนี้คือใยบวบที่บอกว่า ตอนอีวันลองไปขัดที่ผิวข้อที่มือข้างหนึ่งปรากฏว่าขาวพองเป็นยองใหญ่ ก็เลยซื้อมา3อันค่าเสียหายสำหรับวันนี้หมดไป 3,000 กว่าเยน